สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ศึกษาสายหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ วันนี้ผมอู่บางอ้อเอาพระสุดคลาสสิกนะครับถือว่า เป็น full option ของพระหลวงปู่หินวัดระฆังเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ ทุกท่านอาจจะคุ้นองค์นี้นะครับผมเคยทำเป็นคลิปใหญ่ๆคลิปยาวนะครับอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ คือตอนนี้ผมโดนตั้งฉายาไปเรียบร้อยแล้วมีคลิปยาวคลิปสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ถือว่าสนุกสนานกันไปนะครับผมก็อยากให้ทุกท่านที่มีเวลาก็ได้ดูคลิปยาวมีความรู้แบบเต็มๆใส่รายละเอียดเต็มๆแล้วก็มีคลิปสั้นๆสำหรับ คนที่ไม่อยากดูอะไรยาวๆนะครับก็จัดให้ไม่เกิน5นาทีนะครับแต่เป็นชื่อคลิป ส่องพระ3นาทีแต่จริงๆคืออาจจะยืดไปหน่อยนึงเพราะว่า ผมอยากให้ทุกท่านได้แบบความรู้เต็มๆจริงๆนะครับผมไม่มีกักเลย ก็สำหรับองค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์หลวงปู่หินวัดระฆังนะครับพิมพ์เกศเอียง แต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือ นี่ครับ มีชาติแบบปึ๊กๆอย่างเงี้ยครับ ของหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ พิมพ์เกศเอียงเนี่ยครับที่เห็นนะครับ เป็นเกศเอียง ถามว่าพิมพ์เกศเอียงเนี่ยสร้างปีไหนชอบมีคนถามผมว่าสร้างปีไหนจริงๆพิมพ์นี้สร้างหลายปีนะครับมีหลายปีหลายยุคนะครับเราจะจบกันที่ข้างตัดเป็นหลักนะครับ อย่างนี้เนี่ยข้างตัด เป็นครีบด้านหลังอย่างนี้ครับก็จะเป็น เห็นไหมครับเป็นครีบด้านหลังอย่างนี้ ก็จะไม่ใช่ยุคปี2488นะครับถ้า2488ครีบตัดจะมาอยู่ด้านหน้านะครับ แต่องค์นี้เนี่ยความคลาสสิกของเขาคือนี่ครับชาติเนี่ยครับ ปึกมากเลยครับเห็นไหมครับ ชาติเนี่ย แห้งหมดแล้วแล้วก็รัด ตัวเนี่ยตึงแบบอย่างเงี้ยครับนี่คือแบบ นี่คือที่สุดจริงๆนะ อันนี้ผมไม่ได้เน้นมาดูมาสอนว่าพระดูยังไงนะครับผมให้ดูชาติเลย นี่ครับมีชาติมีตระกูลนะครับไม่ใช่ครับ <laughs> มีชาติ เก่าปึ๊กๆอย่างเงี้ยครับนี่ครับ ชาติในยุคของหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ นี่ครับเริ่มย่นเห็นไหมครับเห็นรอยย่นไหม รอยย่นรัดตัวอย่างเงี้ย เราจะพบในเครื่องรางนะครับ เก่าๆนะครับ รอยย่นอย่างเงี้ย รัดอย่างเงี้ย ถามว่าเคยมีคน ผมเคยเจอนะพระพยายามจะลงชาติใหม่นะครับแล้วก็ มันเป็นชาติแบบเป็นเหมือนสีน้ำมันก็มีเป็นสีฝุ่นก็มีนะครับเป็นแบบเป็นผงๆนะครับมัน ไม่ใช่อย่างเงี้ยดูดิครับมันย่นๆอย่างเงี้ยโอ้โหนี่ เดี๋ยวก่อนนะผมทำให้มันเต็มจอได้ไหม โอเค นี่ครับย่นอย่างเงี้ยครับย่นตึง อย่างเงี้ย มัน ปึกมากมันหนีไม่ออกนะครับ องค์นี้เนี่ยมีคนจีบค่อนข้างเยอะนะครับต้องขออนุญาตจริงๆนะผมขอเก็บไว้เถอะครับมัน โอ้โหนี่แบบผมจะไปหาอย่างนี้ได้จากไหนครับ คือพระหลวงปู่หินวัดระฆังที่มีชาตินี่ผมมีนับองค์ได้เลยนะครับ แต่องค์นี้เนี่ยน่าจะแบบปึกสุดๆนะครับจริงๆชาติผมก็เชื่อว่ามี ทำไว้หลายยุคนะครับ แต่องค์นี้เนี่ยประกอบกับพระเนื้อจัดมากด้วยนะครับผมก็เลยรักองค์นี้เป็นพิเศษดูด้านหลังนะครับโอ้โหเป็นไง ดูเลย จี๊ดไหมจี๊ดไหม เข้มมากนะ เนี่ยดูดิดูเนื้อดิ องค์นี้นะผมส่องลงคลิปที่ไรนะผมก็ซีดซาซีดซาตลอดนะครับมันซีดจริงๆนะขนาดว่าเป็นของตัวเองก็ยังซีดนะ แบบ องค์นี้ผมแบบ สู้ราคามาค่อนข้างใช้ได้นะครับจากพี่ที่ผมนับถือมากท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับเพราะว่าเกรงใจพี่เขา นะครับก็ เนี่ยครับเนื้ออม เขียวอย่างเงี้ย ผมจำได้ว่าตอนนั้นเหมือนนานมาแล้วนะครับผมก็พยายามแบบ ขอพี่เขาแบบขอแบ่งเธอขอแบ่งเธออยู่นานนะครับพี่เขาก็ กว่าจะขอมาได้นะครับก็ใช้เวลานานอยู่นะครับพี่เขาถึงแบ่งมานะครับดังนั้นเนี่ย องค์นี้ผมก็เลยแอบหวงเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเนื้อจัดด้วยแล้วก็มี ชาติ แบบแห้งๆเก่าๆด้วยนะครับดูครับดูง่ายเนาะ สำหรับองค์นี้นะครับคลิปด้านหลัง เนี่ยครับคลิปด้านล่างเนี่ยครับ เนี่ยดูง่ายจริงๆนะองค์นี้มีเสน่ห์มากเลยนะผมเอามาหยิบมากี่ครั้งผมก็ซีซ่าซีซ่าตลอดนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ ก็ไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปนะครับถ้าใครอยากดูคลิปยาวของพระองค์นี้ก็ ลองเดี๋ยวผมน่าจะลองหาลิงก์มาแปะไว้ให้ดูนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมบุ บางอ้อขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบารมีองค์หลวงปู่หินวัดระฆังปกป้องคุ้มครองรักษาทุกท่านนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ